ในทริปนี้เราจะพาเพื่อนๆไปกันที่จังหวัดนครนายก เราจะพาเพื่อนๆไปชมความงามของธรรมชาติ ที่หนึ่งปีจะมีครั้ง ที่เพื่อนๆจะได้พบกับความงามของธรรมชาติแห่งนี้ นั่นก็คือ น้ำตกสลัดได เอาละครับ สวัสดีครับ ผม กับ Holiday High เช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็มาที่ น้ำตกสลัดไดนะครับ จังหวัดนครนายกนะครับ ตอนนี้ก็เราอยู่ตรงทางขึ้นนะฮะของน้ำตกผาสลัดไดนะฮะหรือน้ำตกกระอางนะครับผมสถานที่แห่งนี้นะครับก็ อย่างที่เห็นนะฮะทางชันนะครับผมแล้วก็ลื่นด้วย ผมเองก็ตอนขามาก็ขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นมานะ แต่ว่ามันไปไม่ถึงเออ ก็เลยต้องจอดข้างทางนะฮะพอดีก็มีพี่ที่มาเที่ยวด้วยกันเดี๋ยวจะรอขึ้นไปด้วยกันนะครับผมน้ำตกสลัดไดนะฮะเป็นอย่างไรนะฮะคอยติดตามดูกันนะครับผม แค่เดินขึ้นมาก็ เสียงงูเห่ามาแล้วนะครับ หอบ ทางที่นี่จะเป็นทางชันมากๆนะครับผม รถมอเตอร์ไซค์ที่แนะนำให้มานะครับก็ ขอให้เป็นพวก รถวิบากนะฮะ รถธรรมดา ก็ มาได้นะแต่ว่า อันตรายนะครับไม่แนะนำ เราก็เดินน่าจะเดินไปประมาณเอ่อ ร้อยเมตรนะครับ หอบอย่างต่อเนื่องนะครับผม ทางชันนะฮะ เตือนเพื่อนๆอย่างนะครับ ที่นี่ถ้ามาในช่วงหน้าฝนนะ จะพบปัญหาก็คือเอ่อ จะมีตัวยุงนะฮะ ยุงแล้วก็ทากนะฮะ อาจจะเยอะนิดนึง ให้เพื่อนเตรียมตัวมาก็ทายาหรือไม่ก็ใส่ เสื้อผ้าที่เป็น ขายาวนะ เสื้อแขนยาวมา เพื่อป้องกันยุงนะแล้วก็ตัวทากนะครับผม ไป เดี๋ยวเราลุยกันต่อนะครับผม เพื่อที่จะไปดูน้ำตกสลัดไดจังหวัดนครนายก ไป เมื่อสักครู่นะครับก็เจอ พี่ๆที่เป็นนักวิ่งเทรลนะฮะ พี่บอกว่า เดี๋ยวเราจะเดินจากตรงนี้นะฮะ แล้วก็จะไปเจอทานน้ำเล็กๆนะฮะ ก่อนที่จะถึงน้ำตกนะครับผม
A few moments later.
สองข้างทางที่นี่นะก็จะเป็นป่าไผ่นะครับผมแล้วก็ป่ากล้วยนะครับผม ถนน ที่เราเดินนะก็เป็นเป็นคอนกรีตนะครับผม น่าจะเป็นทาง ที่ชาวบ้านได้ทำไว้ให้นักท่องเที่ยวนะครับ เดินง่ายครับที่นี่ครับผม เพื่อนๆคนไหนสนใจนะก็ มากันได้นะครับ ที่น้ำตก ผาสลัดได ต่อจากนี้ทางจะเป็นทางลูกรังแล้วนะครับ ก็ จะไม่ค่อยเละเท่าไหร่นะทางนะครับผม เป็นทางที่ น่าจะ มีการเดินไว้นะครับผมเป็นร่องรอยของการเดิน นะครับ ตรงนี้เดินง่ายนะครับผม อาจจะทางหนทางถ้าเกิดมาช่วงหน้าฝนนะครับก็จะ เละนิดนึง นะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรเราเตรียมพร้อมมาดีครับทั้งเสื้อผ้าและรองเท้านะครับผม อ่า ไป เราก็จะลุยทางนะครับผมโอ้โห <laughs> <laughs> ดูทางนี่ <laughs> บอกไว้เลยว่าทางเละมาก นะฮะ ของแท้ครับ ดินของแท้ครับผม เละครับ ฝนตกเมื่อคืนนะเออลื่นลื่น อ่านะครับ ตอนนี้ผมรู้สึกว่า ทางแล้วก็บรรยากาศของข้างทางเหล่านี้จะดีมากเลยนะครับผม ดู ทางครับ ร่มรื่นนะครับที่นี่นะครับผม ถ้ายิ่งมาช่วงหลังฝนตกใหม่ๆนี่จะอากาศจะเย็นนะครับผมแล้วก็จะพบกับหมอก ที่เต็ม ทั่วของป่าเลยนะครับ อ่านะครับเพื่อนๆผมเห็นบริเวณตรงนู้นนะ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะเห็นหรือเปล่า ตรงยอดตรงนู้นนะฮะเห็นไหมครับที่เป็นหน้าผานะฮะ ตรงนั้นจะเป็นผานางดำนะครับผม และตรงที่เรายืนอยู่ตรงนี้ก็คือเส้นทางที่จะไป น้ำตกเอ่อน้ำตกสลัดไดนะครับผม หากเพื่อนๆที่สนใจจะมาที่ผานางดำนะครับก็ไปอีกเส้นทางหนึ่งนะมันจะอยู่ตรงบริเวณเอ่อ วัดกระอางนะครับผม บริเวณนั้นนะฮะผานางดำนะครับผมชี้มั่วเลยตรงนั้นตรงนู้นนะฮะ อ่าที่ผมชี้อ่ะนู่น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  นะครับผม ไปเดี๋ยวเราไปดู น้ำตก สลัดไดกันนะครับ
A few moments later.
อ่านะครับเพื่อนๆผมมา ตรงจุดบริเวณที่ป้ายบอกทางนะฮะ นี่นะครับ ป้ายบอกทางที่ว่า จะไปน้ำตก สลัดไดนะครับผมตามป้ายนี้เลยนะครับผม อันนี้เป็นป้ายพวกพี่ๆที่วิ่งเทรลนะ จากเพจ ฉันเห็นตีนไก่นะฉันเห็นคนวิ่งตีนไก่อะไรสักอย่างนี่แหละเขาทำไว้ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับผมไป ไปลุยน้ำตก ผาสลัดไดกัน ไป เอาละครับบริเวณนี้นะครับห้ามเข้าไปนะครับผมเพราะว่ามันเป็นทาง ที่ไม่ใช่ที่จะไปน้ำตกสลัดไดนะครับผมให้สังเกตตรงเสบสีสเปรย์นะ กากบาทไว้นะครับ ห้ามไปนะเดี๋ยวหลง บอกไปก่อน เอาละครับเพื่อนๆเดินมาจากตรงที่บินกากบาทเมื่อกี้นะเดินมาประมาณสัก ไม่ถึงห้าสิบเมตรนะครับก็จะเจอป้ายที่เขียนว่าชี้ไปทางน้ำตกนะครับผมแล้วก็ผมเองเนี่ยได้ยินเหมือนได้ยินนะ ได้ยินเสียงเหมือนอู้อู้ เหมือนจะเป็นน้ำนะผมได้ยินถ้าไม่ผิดนะ อีกนิดนึงก็เราก็น่าจะเจอเออน้ำตกแล้ว ต่อจากนี้ก็ มาดูกันนะครับว่า น้ำตกสลัดไดคุ้มค่ากับที่เรามากันหรือเปล่านะครับผม ไป จากป้ายมานะครับก็ทางจะเป็นทางเป็นทางปูนที่ทางทางเจ้าหน้าที่เขาได้ทำไว้ให้เราเดินกันง่ายๆนะครับแต่ตรงนี้ก็จะเป็นทางชันนะครับผมเดินก็ต้อง ระมัดระวังกันด้วยนะครับอาจจะทำให้ลื่นได้นะครับเพราะว่า ตรงถนนเองเนี่ยเขาจะมีตะไคร่นะครับตะไคร่ที่เกาะทำให้รองรองเท้าถ้ารองเท้าใครไม่ดีนะอาจจะทำให้ลื่นได้นะครับผม เอาละครับเพื่อนๆถึงจุดบริเวณตรงนี้นะ ได้ยินเสียงน้ำชัดเจนมากเลยว่าอีกนิดเดียวเราจะถึง น้ำตกสลัดไดนะได้ยินเสียงน้ำแรงมากๆเลยนะครับเพื่อนๆเมื่อคืนเนี่ยฝนตกด้วยนะครับ แล้ววันนี้น่าน้ำน่าจะเยอะนะฮะทำให้ได้ภาพสวยๆแน่นอนเลยเดี๋ยวไปดูกันนะครับเพื่อนๆว่าน้ำตกผาสลัดไดนั้นเป็นอย่างไรนะครับไปตามผมมากันเลย เอาละครับ ทางต่อจากตรงนี้ไปจะเป็นทางลงนะครับผมซึ่ง อ่านี่ครับ เป็นดินโคลนนะ อ่าดินโคลนลื่นด้วยนะครับผมแล้วก็สลับกับหินนะครับผม ทางนี้จะลื่นแล้วก็ชันนะครับ โอ้ยผมล้มแล้ว ทางลื่นเลยครับเพื่อนๆ โอ้ย แนะนำใส่รองเท้าดอกหนาๆนะครับ ทางชันหรือไม่ก็ ให้ดีก็มีไม้ค้ำมาด้วยก็ดีนะครับ ผมเองก็ต้องเดิน ระวังนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวจะล้มแบบเมื่อกี้ได้นะครับผม อุ้ย ตอนนี้ผมรู้สึกเหมือนจะเจอทานน้ำนะทานน้ำเล็กๆเนี่ย นะครับแล้วก็จะเป็นเหมือนสามแยกนะ เหมือนจะเป็นสามแยก นี่ มีตรงไปแล้วก็ตามทานนี้ไปนะเราก็เดินเลาะตามทานเล็กๆนี่มานะครับ นี่ อาจจะเปียกนิดนึง นะครับ ไป อ้าวเราเจอนะครับ เราเจอน้ำตกแล้วนะครับผมนี่ เราเจอน้ำตกแล้วเพื่อนๆสวยมากๆนะครับน้ำกำลังน่าเล่นกำลังดีเลยนะครับผม ไปเราไปดูน้ำตกกันนู่นนู่นน้ำตก เอ่อที่ผมเห็นนี่คือไม่ใช่น้ำตกนะ เขาแล้วเป็นธารน้ำนะครับผมที่เราจะต้องข้ามผ่านตรงนี้ไปเพื่อที่จะไปถึงตรงน้ำตกผาสลัดไดนะครับผม แต่น้ำน่าเล่นมากเลยครับตรงนี้นะ ผมขอพัก ล้างหน้าก่อน เอาละครับเดี๋ยวเราจะเดินทางกันต่อนะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นทางชันนะฮะที่จะมุ่งหน้าไปสู่เอ่อน้ำตกผาสลัดไดนะครับเอ้ยน้ำตกสลัดไดนะฮะ เมื่อกี้เราก็ พักบริเวณของทานน้ำนะเราข้ามทานน้ำมาแล้วก็เจอกับทางชันนะฮะจะเป็นทาง ขี้โคลนนะ ทางขี้โคลนแล้วก็สลับกับทางชันตอนนี้ก็เพื่อนๆก็เดินกันระมัดระวังนะครับ เดินมาจากตรงทานน้ำไม่ไกลนะ เราก็จะได้ยินเสียงของน้ำตกที่ดังมากๆเลยครับตอนนี้นะ พูดได้ไง ผมเห็นแล้ว อยู่นู่นอยู่นู่นไป โอ้โห สวยมากๆเลยเพื่อนๆ เอาละครับเพื่อนๆ และตอนนี้นะครับ ด้านหลังของผมก็คือน้ำตกสลัดไดนะครับผมนี่ สวยงามมากๆเลยนะครับ เป็นไงบ้างครับ ในที่สุดเราก็ทำสำเร็จนะครับ เรามาถึงตรงบริเวณของน้ำตกสลัดไดนะครับที่นี่ แล้วก็ที่นี่นะครับมีความงดงามนะครับ แล้วก็สงบนะครับผม มีต้นไม้เต็มไปหมดเลยนะครับ ครับก็มาถึงช่วงท้ายคลิปของเรานะครับสำหรับวันนี้ Holiday เฮฮานะครับผมกับทริปน้ำตกผาสลัดไดนะครับ จังหวัดนครนายกนะ เป็นยังไงบ้างครับ กับทริปนี้ ที่ผมได้พาเพื่อนๆมาที่น้ำตกสลัดไดจังหวัดนครนายก สวยสดงดงามใช่ไหมล่ะ ถ้าหากเพื่อนๆสนใจที่อยากจะมานะ เดี๋ยวผมทิ้งแผนที่เอาไว้ที่นี่ และบอกเพื่อนๆไว้ก่อนนะ ช่วงที่มีน้ำเนี่ยจะมาได้ช่วงเดือนสิงหาถึงตุลานะ ช่วงหน้าฝนเนี่ยน่าจะมีน้ำตกที่สวยมากๆเลย อย่างที่เพื่อนๆได้ชมกันไปนะครับ แล้วก็ หากเพื่อนๆที่จะมาก็เตรียมตัวกันให้พร้อมนะ ทั้งชุดทั้งรองเท้านะครับผม ถ้าเป็นไม่ได้อะมีไม้ค้ำมาก็ดีนะ เพราะทางมันลื่นทำให้เกิดอันตรายได้นะครับผม ก็สำหรับวันนี้ พวกผมก็ขอลากันไปก่อน หากชื่นชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์นะครับผม กดแชร์ กด subscribe ด้วยนี่นี่ด้านนี้เลยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย ก็ในช่วงสถานการณ์อย่างนี้ ก็เริ่มคลายล็อกแล้วเนาะทำให้เราได้เดินทางกันอีกครั้งหนึ่ง แล้วทริปหน้าจะไปที่ไหน ก็อย่าลืมติดตามรับชมกันได้นะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย